สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ชาวชมรมจิตอาสาโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ได้มามอบเงินสมทบ โครงการสร้างพุทธมณฑลประจำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นำโดยท่านประธานดร.พงศ์ครับ
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มาทำ
มีบิดามารดา
พิธีมงคล
มีบิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ทั้งลูกหลาน
ทั้งลูกหลาน
ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย
ซึ่งการ
เอาข้าวนี่ครับ เอาข้าวตักบาตร
มาร่วม ทำพิธี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กำลังทำพิธีกันอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต โคชานาตุ ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังคำข้าพเจ้า
มาร่วมทำบุญด้วยกันครับ
บัดนี้มีทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธา ได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหาร มาถวายเป็นสังฆทานแด่พระสุสงฆ์ อันว่าสังฆทานนี้ย่อมมีจงเป็นผู้นิ่งอยู่
พุทธมณฑลอีสาน
บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจะรู้ถึงแก่พระเถระ พระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า
วันนี้จะมีการตักบาตร
ภวเสสาภาคาธรรมหากังบาปุนาติ ก็หาไม่ได้ เพราะได้แก่สงฆ์ทั่วสังฆมณฑล พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าให้แจกกันตามบรรดาที่มาถึง
มาทำพิธี ติดป้าย ตั้ง พุทธมณฑลอีสาน
ฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจะได้สมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควร หรือ
นี่เพื่อนๆของจิตอาสาในโรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับได้มาทำพิธีบวงสรวง
มาดูลูกดูหลาน และก็คณะพระสังฆาธิการทุกรูป
ครับ ตักบาตร
วันนี้เจ้าคณะสงฆ์โบสถ์ใหญ่
เช้าวันนี้ที่พุทธมณฑล อีสาน
เป็นร้อยรูป พร้อมด้วยพ่อขาวแม่ขาว วันนี้ญาติโยมมาเยอะมามาก ญาติโยมมามาก
วันนี้ขอยิ้มรับบุญกันสักนิดนะครับ
ความเลื่อมใสศรัทธาได้รับข่าว
อย่าทำหน้าบึ้งนะครับ ขอยิ้มสักนิดหนึ่ง
พระอาจารย์ เจ้าคณะพระสังฆาธิ
ครับ
เดินลุก
เตรียมใส่บาตร กันแล้วครับ ครับเตรียมใส่บาตรครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ครับ
ฝากไว้กับพุทธบริษัททั้งสี่พระพุทธเจ้าได้ฝากพระพุทธศาสนา
เพื่อนสมาชิกช่วยกันใส่บาตรนะครับ
ไว้กับพุทธบริษัททั้งสี่ให้ช่วยกันดูแล ให้ช่วยกันปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ หลักปฏิบัติแรกก็คือเรื่องทาน ทานก็คือการให้ทานถวาย เช่นข้าวปลาอาหาร อย่าง ที่จะมาถวาย มาทำบุญ นี่ก็คือการถวายทาน และโยมก็ได้มาสมาทานศีลห้า มาสมาทานศีลห้า ศีล ห้าแต่ละข้อก็คือการงดเว้นให้งดเว้น
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับใส่บาตร บวงสรวงพุทธมณฑล
ไม่ทำนู่นไม่ทำนี่
ของบุรีรัมย์
อย่าทำผิดศีลห้า เป็นที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
ของจังหวัดบุรีรัมย์ท่านได้
พุทธ ครับเพื่อนๆสมาชิกครับ
สร้าง พุทธมณฑลไว้ให้เราได้สักการะบูชา
ที่ไหนได้เขาเพิ่งจะใส่บาตร
สองหน่วยใหญ่ นะ มาจากทั่วทิศมามีพุทธมณฑล
เดี๋ยวโยมใส่บาตรเสร็จแล้วจะมาพาไปหาหลวงพ่อ
ประจำจังหวัดของเรา เราไปไหน เราก็สามารถพูดได้ ว่าหน้าที่
พุทธาภิเษก
นะครับ ถ้าเราจะ
พุทธมณฑลอีสาน
ตั้งเราจาก เรื่องของการปฏิ แล้วก็เจริญจิตภาวนาแล้วก็แผ่เมตตา แผ่เมตตามีพายุเข้า ประเทศอื่นก็เป็นกำแพง
วันนี้มาหาท่านเจ้าคุณ
ปัจจัย ถ้ามีปัจจัยพร้อมจะเนรมิตอย่างไรก็เนรมิตได้
เจ้าวาดวัดกลาง
เพียงชั่วในพริบตาเดียว ปัจจัยนี่ก็สำคัญโยมก็ได้ช่วยกันด้วย
ขอโทษนะครับขอโทษ
ตั้งใจช่วยกันเดือนแต่ละเดือน โยมตั้งใจในการที่จะร่วมสร้างพุทธมณฑล เดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปสะสมไว้
ครับ ท่านเจ้าคุณ เจ้าคณะจังหวัดวัดกลาง
เดือนนี้ 500เดือนต่อไปก็500เดือนต่อไปก็500 สะสม สะสมบุญสะสมกุศลกัน ก็จะทำให้
มาถวายปัจจัยให้กับท่านเจ้าคุณ
เรานั้น มีความสุข
ที่วัดกลางครับ
สุโข ปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข นำมาซึ่งความสุขยิ่งเป็นความสุขที่ซื้อให้เรา
กำลัง
ไม่ใช่เฉพาะมาปฏิวัติกรรม
คุยกับท่านเจ้าคุณอยู่ครับ
เดียวได้เข้า เราก็รู้หน้าที่ของ ว่าเราจะต้อง สำรวมอย่างไร สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ เวลาเดิน ก็เดินด้วยสติ เท้าขวาย่างก็ให้รู้ว่าเท้าขวาย่าง เท้า ได้เกิดชาตินี้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่ล้ำค่า หาได้ยาก ไม่มีใคร อยากจะไปเป็นอย่างอื่นทุกคนอยากจะมาเป็นมาเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์นี่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่เป็นโลกกลางกลางกลางสัตว์เดรัจฉานไปนู่นเลย มีกรุณา
ครับ
มีมุทิตา